Let's go.
สวัสดีครับ สำนักงานประมงจังหวัดนครสวรรค์ครับ จะพามาพบกับ ฟาร์มของพี่นรินทร์ชาตะคุ ซึ่งเป็นศูนย์ศพก เครือข่ายนะครับ ยกระดับด้านการประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่อำเภอไพศาลีครับ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับพี่นรินทร์ชาตะคุนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนรินทร์ ชายตะคูนะครับซึ่งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทับแปด หมู่ที่สองตำบลวังน้ำรัดอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ ซึ่งเป็นศูนย์เครือข่ายศพก.อำเภอไผ่สาลีซึ่งยกระดับเครือข่ายด้านประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะครับซึ่งมี มีพื้นที่ผสมผสาน มีทั้งหมด สิบสี่ ไร่ด้วยกัน และมี ด้านประมงนี้ประมาณ สี่บ่อด้วยกันครับ เพิ่งบ่อละสองงาน เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟาร์มของผมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับไปเลยครับ มะม่วงนี้จากชลบุรีครับ ลูกยาวเป็นศอก อันนี้ก็ปีเดียวครับปีเดียว ของ มีกล้วยมีมะละกอมี มีไผ่เราเพาะได้ครับนี่มีฐานเรียนรู้เป็นฐานเรียนรู้มีศาลาเรียนรู้ อันนี้มี หลุมพอเพียงซึ่งเป็นของพวกเกษตร อันนี้เป็นเป็นฐานประมง อันนี้ด้านนี้เป็นฐานประมงครับ ประมงแล้วด้านนี้เป็นของปศุสัตว์ ครับอันนี้เป็นบ่อหนึ่งของประมงนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของประมงครับ ที่เราติดอยู่กับของสาธารณะครับที่เราได้แผงโซลาร์เซลล์จาก ยกระดับจากประมงครับนู่นครับเราจะดึงน้ำจาก ของสาธารณะเข้ามาในบ่อพักเข้ามาบ่อเลี้ยงอันนี้บ่อขนาดเล็กของเราคือบ่อนี้ครับแต่ไม่แห้งครับ น้ำอยู่ประมาณหกเมตรตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณ สามเมตร ที่เราในบ่อนี้ก็จะมีปลา ปลาตะเพียนปลาตะเพียนทองปลาปลานิล ปลาทับทิม และปลากระโห้ครับ เนี่ย บ่อนี้ครับแล้วเราก็มีด้านอาหาร อาหารเราจะ ใช้ทำอาหารเสริมคือก้อนเบญจคุณ ที่จะมีธาตุอาหาร มีธาตุอาหารที่ให้ปลาและไม่ทำให้น้ำเสียเวลาเราให้อาหารเม็ด อาหารเม็ดเราก็มีนะครับ เราจะให้อาหารเม็ดเป็นบางเวลามีเม็ดใหญ่และเม็ดเล็กผสมกัน ก้อนเบญจคุณของเรานะครับ เราจะประกอบด้วย ไอจุลินทรีย์ทั้งห้าครับ คือมันจะมีดิน ดินจาวปวก ดินขุยไผ่ดินรากข้าว แล้วก็มีส่วนผสมมีขี้วัว มีมีลำลำอ่อน ลำอ่อนครับ ซึ่งจะเป็นหัวอาหารให้ปลาพอดีครับและจะทำให้ ให้น้ำไม่เสียครับคือมันคล้ายๆ อี เอ็ม บอลนี่แหละครับแต่เรามีธาตุอาหารทั้งห้า คือจุลินทรีย์เบญจคุณ ซึ่งทำมานานแล้วครับและปลาก็ชอบครับแล้วปลาเราเราจับมาทีไรปลาจะอ้วนและไม่มีโรคครับ แล้วก็ทำให้น้ำหนักกิโลดีครับ แล้วปลาปลาจะร่าเริงไม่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 เป็นโรค ครับเวลาเราโยนลงไปนี่ครับ ตอนเบญจคุณครับนี่ครับ ครับเราจะทำไว้เยอะ นี่ครับ นู่นเวลาลอยครับนั่นลอยครับ เดี๋ยวปลาปลาก็จะมา มากินครับ มันจะลอยน้ำ ครับด้านนี้ก็คือของด้านปศุสัตว์นะครับเครือข่ายปศุสัตว์ซึ่งจะเกี่ยวโยงกับ ประมงมาครับด้านนี้ก็จะมีพวกเป็ดไข่ไก่ไข่และไก่เนื้อหรือไก่อินทรีย์นะครับ และ จะโยงไปถึง ด้านของเกษตรรวมๆครับมีทุกด้านครับด้านเกษตรคือมี มีต้นไม้มีมีพืชผัก มีผลไม้ มีไม้ยืนต้น แล้วก็มีไม้ล้มลุก อย่างเช่น มีมะละกอมีกล้วยที่ขายได้ตลอดปีครับ ของเราประจำเราแล้วก็มีรอบๆก็จะมีอ้อยอ้อยที่คั้นน้ำครับคืออ้อยสุพรรณห้าศูนย์แล้วก็มีอ้อยแดงที่ลำใหญ่อยู่ด้านนู้นครับ เราจะคั้นน้ำขายอีกนะครับ ซึ่งก็จะมีพวกผักสวนครัวก็จะมีพวกตะไคร้ตะไคร้นี่ก็ขายตลอดปีครับ มะละกอนี่ จะสั่งตลอดครับ ก็จะมีฝรั่ง ฝรั่งกิมจูมีพริก มีพริก มีมีหลายด้านครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำนักงานประมงจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งกรมของกรมประมงนะครับซึ่งให้กับผมเป็นศูนย์ยกระดับเครือข่ายด้านประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งศูนย์ของเรานี้ก็ยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านนะครับที่จะเข้ามาเรียนรู้และให้ความรู้ด้านประมงหรือด้านอื่นๆของเกษตรในบริเวณนี้นะครับ กับผมที่อยู่ที่บ้านเขาดินหมู่สองตำบลวังน้ำรัดอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ